นี่ไม่ได้มันเป็นน้ำชาลูกพ่อพ่อพ่อหยิบจุ้ยๆให้ไอวาหน่อยนี่ให้ไอวา
เอาอะไรเอาอะไร เอาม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 า
พี่วาไม่เอามังกรนะคะ สติกเกอร์ด้านหลังรูปใครรูปพิธีค่ะเสื้อสีฟ้าขนาดนี้
มาแล้วเหรอ
นี่มาแล้วจุ้ยๆมาแล้วค่ะพี่วา
อุ้ยมีหัวใจด้วยฮะมี heart ด้วยนะคะ ไอ้มามี heart ด้วยฮะ
นี่มีไอติมด้วยพี่วาดูสิ
โอ้หม่ำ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 เลยเจ้า
ฮึบ
งำ
ง่ำ
อ๋ออาจีไหน
นี่ไงไอติมฮึบ ง่ำ
อาจีนี่นี่เอาอาจีนี่ไหน
เอาอะไรอ่ะ
อาจีนี่ไหน
<laughs> นี่ไงเห็นไหมนี่
นี่ไง นี่มาสองคันมาสองคันแล้วเนี่ย
มีหยิบปุ๊บ ง่ำนี่ไอติมเห็นไหม
อ๋ออาจีนี่
อุ้ยมีดอก
นี่
ไหน
กุหลาบด้วยนะ
มาอีกแล้วจุ๊บ ง่ำ
อ๋ออาจีนี่ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไกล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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีไก่อยู่บนหัวใคร
มามี มามี
กะ
พี่ขอมามี
ไปแล้ว
ไปแล้ว จำดีเลย
น้องพี
อะไรนะ
จะให้เขามาตัดเล็บ
อ๋อได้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 
อ๋อ อันไป
ไอวาต้องมานั่งตรงนี้
อีกไปแล้ว
เออ
โอ้มามีเป่าที่นี่เป่าปุ้งปุ่ง
เอาเป่า bubble เป่าลูกโป่งเนาะ
ตอนนี้ปุ่งที่มามียังปุ้ง
อุ้ยมีไก่ด้วยค่ะอุ้ย
อุ๊ย
โอ้
เออ สำเนียงเธอดิ
โอ้
เออ
โอเค โอ้ไหน ปูปู
อุ้ยมีเป็ดด้วย
อุ้ยเป็ด
โอเค
เออเออเป็ดเป็ด
โอ้
อ้าว
<laughs>
โอ้
เอ๊ะอันนี้นก
อาย บง
อันนี้นกครับ
นกบินค่ะ
โอ้ที่ว่าบอกเจ้าบง ที่ว่าอย่างผู้บง ที่ว่าอย่างผู้บง
เราเย็นๆในบ้านไม่อยู่กันเนาะไม่อยู่แล้วร้อนเลยวะ
ที่บ้าน
อุ้ยแมวแมวแมว
แมว แมวที่ไหน แมวมามีไง
ได้
<laughs> เมื่อกี้มีอัญญาไอวานั่งดีๆสิลูกแล้วเดี๋ยวหนูจะเห็นชัดๆอ่าไม่เอาโอเค
เจ้ากง